สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาแจกตัวเกม ชน สดใสนะครับนี่อย่างนี้ครับโอ้ยแล้วก็มี texture พื้นนะครับผมแม่งอย่างเท่เลยนะ นี่แล้วก็มี skin ดาบครับโอ้ยแบบเป็นเปลวไฟอย่างนี้ครับแล้วก็ไอคอนหมัดไอคอนดาบนะครับนี่ลงฮับ พี ซี ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อ แผนที่นะครับ แผนที่สี่เหลี่ยมครับของจริงว่ะโคตรโคตรสวยน่ะ แผนที่สี่เหลี่ยมนะครับโคตรสวยเลยนะนี่อย่างนี้แหละ นี่ก็ เอ่อ อะไรครับผมมัน ตัวเกมนี้ก็ ไม่รู้อ่ะก็ภาพสวยอยู่นะก็สวยอยู่นะครับแล้วก็น่าจะเรียวอยู่มั้งนะครับผม อันนี้มีคนส่งมาให้แจกนะครับผมโอ้โหอย่างนี้แหละครับผมอันนี้อยู่ที่ แอล วี นะครับ แอล วี ก็สวยๆอย่างนี้เลยนะโรงพยาบาล แอล วี กลางนะครับใช่ป่าวะใช่แหละ เดี๋ยวหาคนไถก่อนนะครับโอ้โหแม่งมีแต่ พี ซี ว่ะไอ้เหี้ย ไอ้มีแต่ พี ซี กูไถไม่ได้ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับจุ๊บมั่วนะครับผม